เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะผมวันนี้นะฮะเราจะพาไปทำ quest ทำมีดที่มันสามารถดูดเลือดได้นะผมหรือว่ามีดนี้มีชื่อว่า Caress นะครับผมหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือกริดนั่นเองนะครับผมซึ่งมีดนี้สามารถทำได้ที่เมืองเดวตะนะครับแต่มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงครับผมคนที่จะทำได้เนี่ยต้องผ่าน quest เข้าดันเดวตะก่อนนะผมซึ่งใครยังไม่ได้ทำ quest เข้าดันเดวตะเนี่ยให้ไปดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คำอธิบายคลิปนะฮะ คือเมื่อทำ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะใช้ของที่มัน drop จาก monster ที่ต้องทำ quest นั่นแหละนะครับผมแล้วเราก็อ่ะเอาชิ้นส่วนต่างๆของ monster นั่นไปทำเป็นมีดดูดเลือดอันนี้นะครับผมและที่สำคัญครับผมมีดอันนี้สามารถ op เพิ่มได้ด้วยนะครับ มาเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันทำยังไงครับผมก่อนอื่นเราต้อง warp ไปเดวตะก่อนนะผมถ้าเรือของเดวตะเนี่ยมันย้ายขึ้นมาอยู่ด้านบนครับผมเรือด้านบนเลยนะครับอ่ะเหมือนกับไอ้พอร์ตมารยาพอร์ตมารยาอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นี่คือพอร์ตมารยาส่วนด้านขวานี่คือเดวตะนะครับเสียหนึ่งหมื่นนะผมแล้วก็ warp ไปนะครับอ่ะเสียหนึ่งหมื่นนะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็มาถึงเดวตะแล้วนะครับ โอเคฮะเมื่อเรามาถึงเดวตะเนี่ยถ้าเราทำ quest เข้าดันของเดวตะเสร็จแล้วอ่ะเราจะคุยกับนี่ได้ครับผม Gatekeeper of Krakatoa นะผมก็คือเราจะเข้าดันภูเขาไฟไป เข้ามาปุ๊บเนี่ยให้หาหนังโคโมโดนะครับผมนั่นก็คือหนังน้องแย้นั่นเองนะฮะ อยู่ไหนวะ นี่ครับผมเต็มเลยนะฮะ นี่แหละหาหนังน้องแย้เนี่ยจำนวนสองร้อยอันนะผมเป็นการทำครั้งแรกใช้สองร้อยอันนะผมแต่ทำครั้งต่อไปเนี่ยใช้หนึ่งร้อยยี่สิบอันดังนั้นก็หาเผื่อไปเลยก็ได้นะผม บอกไว้ก่อนเลยว่ามอนโคตรเยอะในนี้นะครับระวังตายด้วยนะฮะแต่ดีว่ามันเป็นประเภทสัตว์ครับผมถ้า assassin มาก็คือมุดกิมได้สบายๆนะครับ อ่าแล้วก็บอกไว้เลยว่าหนังโคโมโดเนี่ยมันขายได้แค่อันละสี่ Zeny นะครับดังนั้นก็ไม่ต้องหวังว่าเฮ้ย เออจะฟาร์มไปขายอะไรอย่างนี้ไม่ได้ครับผมเราแค่เอาหนังไปทำ quest นะฮะไปครับผมล่าให้ครบสองร้อยอันก่อนนะฮะ หลังจากล่าหนังตัวน้องโคโมโดเรียบร้อยครบสองร้อยอันแล้วครับผมให้เตรียมของอีกสองอย่างครับผมก็คือโอลิดิคอนสิบอันแล้วก็ steel ยี่สิบอันนะครับผมเราจะไปทำ quest ทำอาวุธกันแหละนะฮะ ก็ วิ่งไปนะผมออก warp ด้านซ้ายมือที่เราเคยไปทำ quest เข้าดันนั่นแหละนะครับเดี๋ยววิ่งไปก่อน เมื่อมาถึง map ด้านข้างนี้นะผมให้วิ่งไปตรงใกล้ๆกับทางเข้าของหัวหน้าหมู่บ้านนะครับผมก็เป็น ทางด้านบนๆนะครับผมต้นคือก่อนถึงทางที่เป็นบ้านเยอะๆอ่ะมันจะมี blacksmith อยู่ตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อนนะฮะดูไว้ตรงมันอยู่ตรงริมน้ำอ่ะตัวนี้นะครับผมชื่อว่ากัตตินะครับผม นี่ครับคุยกับกัตตินะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้นะผมให้พิมพ์ว่าดีวตะนะผมดีวตะ Island นะฮะ ดีวาตะ แบบนี้นะครับผมปุ๊บ อ่าแล้วก็คุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับเรียกว่าเออชั่นนะครับผมช่วยเอ่อทำอาวุธให้ผมหน่อยนะครับ นี่ก็คุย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 ไปนะครับผมปึ๊บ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  ใช่แน่นอนนะฮะ อ่าเขาก็จะให้หาหนังโคโมโดมาหนึ่งร้อยอันนะครับผมก็คุยไปเรื่อยครับผมอ่าคุยไปคุยไปจนกว่าเขาจะรับหนังเราอ่ะรับหนังไปแล้วนะครับผมปุ๊บหลังจากนั้นคุยหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับเขาจะบอกว่าเอ้ยต้องการหนังโคโมโดหนึ่งร้อยอัน steel ยี่สิบแล้วก็โอลิสิบนะครับผมปุ๊บเขาก็จะให้ตัว Caress ฮิลมานะครับผมก็เป็นด้ามดาบนะครับผมเป็นด้ามมีดนะฮะ แล้วเราก็เตรียมของให้พร้อมนะผมแล้วคุยกับเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเขาก็เอ้ยจะทำให้นะ ชึบชึบชึบ นี่ครับผมเราจะได้มีดมาแล้วนะครับมีดอันนี้นะผมความสามารถของมันคือ มีโอกาส สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage นะครับผมมันคล้ายๆแมงแดงนะผมแต่มันจะเบากว่านิดนึงแมงแดงมันคือ โอกาสติดสามเปอร์ที่จะดูดเลือดสิบห้าเปอร์ใช่ไหมแต่มีดนี้โอกาสติดสองเปอร์ที่จะดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เพิ่ม เอ็ม Attack เจ็ดสิบ หน่วยนะครับผมก็เป็นมีดที่โอเคแหละเอาไว้ใช้ดูดเลือดได้เอาไว้เพิ่ม เอ็ม Attack ได้นะผมแล้วก็มีหนึ่งสล็อตด้วยนะผม อันนี้นะผมคือถ้าเราอยากทำอันต่อๆไปเนี่ยให้ให้หาหนังโคโมโดมาหนึ่งร้อยยี่สิบอันนะครับผมแล้วก็ steel ยี่สิบแล้วก็ Oridecon สิบอันแล้วก็ล็อกหนึ่งอันนะผมล็อกนี่เป็น item อ่าที่ได้จากพวก Wood Goblin Stone Shooter อะไรพวกนี้นะผมก็ไปหาแถวแถวมอสโคเวียก็ได้มี drop เยอะแยะนะครับไม่งั้นก็อัมบาร่านะครับผมก็สามารถทำมีดอันต่อๆไปได้ไม่ต้องใช้หนังโคโมโดเยอะแบบแต่ตอนแรกแล้วนะครับผม อ่ะก็สามารถทำไปขายได้หรือทำไปใช้เองก็ได้แล้วก็ที่สำคัญนะผม มีดอันนี้มัน op ได้นะผมวิธีการ op เนี่ย ให้เลือกว่ามีทางไหนหรือไม่ที่จะสร้างอาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้นะครับผมซึ่งการ op เนี่ยเสียตังค์ครั้งละ หนึ่งแสนนะครับผมราคาค่อนข้างโหดนะฮะ อ่าซึ่งเวลา op เนี่ยมัน op ได้สองอันนะผมคือเป็นสุ่มนะสุ่ม op ได้สองค่าครับผมมันจะ op สอง สองช่องนี้นะผมสุ่มให้เลยนะครับของที่ได้เนี่ยหลักๆที่มีดีๆหน่อยก็คือเป็นมีด เป็น Attack บวก สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็เป็นบวกคิบวกฟรีบวก status หนึ่งถึงห้า นะผมแบบ strength ห้าอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีถึง strength หนึ่งก็ได้นะครับผม คือมันบวกได้หลายอย่างไงนะครับผมดังนั้นมันก็เป็นมีดที่ค่อนข้างโอเคแล้วก็ราคาไม่แพงมากครับผมเป็นมีดที่เอาไว้อ่าโลกสายฟาร์มเงินทั้งหลายอ่ะสามารถมาทำสามารถมาทำ quest นี้เพื่อเอามีดอันนี้ไปเก็บเลเวลได้ครับผมเพราะมีดนี้มันก็มันอาจจะไม่ได้เป็นมีดที่แรงมากครับผมแต่มันเอาไว้ดูดเลือดไงเอาไว้เผื่อเราสลับนะผมแบบเอ้ยตีตีไปเรื่อยๆหรือครึ่งหลอดอะไรเงี้ยก็สลับเป็นมีดอันนี้แล้วก็ไปตีดูดเลือดกลับมานะผมจะได้ประหยัดค่ายาลงไปอีกเยอะเลยนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ละกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ